วัสดีครับพี่น้อง ชาวยูทูบนะครับ ทุกผู้ทุกคนกันนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากทักทายเข้ามาครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นครับ มื้อนี้ขออนุญาตมาไลฟ์สดในยูทูบพี่น้องครับ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องครับ ยูทูบคือมีซีรีส์ให้เราพี่น้องนะครับ เป็นจั่งใดคือเงียบหายเงียบหายเลยพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เป็นจั่งใด ระบบมันเป็นจั่งใดครับ ปิดกั้นคักแท้ครับพี่น้องนะครับ ขออนุญาตทักทายนะครับ ป๊าด ไลฟ์สด 30 วิแล้ว เกือบนาทีหนึ่งแล้ว คนในเบิ่งจักคนอยู่พี่น้องครับ เป็นจั่งใดครับ แสดงว่ามันปิดการมองเห็นคักเลยนะพี่น้องครับ ตัวนี้ ก็บ่ได้เฮ็ดผิดกฎชุมชนหยังเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่ามันคือเป็นฮ้ายแท้พี่น้องนะครับ <coughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายเข้ามาครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แหน่พี่น้องครับ เอา ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ขออนุญาตพิมพ์ทักทายเข้ามาแหน่นะครับ ผมขออนุญาตดูแชทนะครับ แชทสดนะครับ มันกลับหัวบ่ ยังไงนะครับ เอานะครับ มาแล้ว 10 คนนะครับ <coughs> ขออนุญาตทักทายหน่อยครับ พี่น้องได้ยินเสียงชัดเจนบ่ ผมก็เลยสงสัยนะครับว่าเป็นหยังช่วงนี้ครับ ยูทูบคือปิดค่าการมองเห็นนะครับ แล้วก็บ่เปิดค่าการมองเห็นนะครับ ผมก็เลยมาลองไลฟ์สดเบิ่งนะครับ โอ้ย อ้าว ชัดเจนดี สวัสดีครับ โกสิทธิ์ฟาร์ม หัวหมุนบ่นะครับ ยังไง ผมมันตั้งไลฟ์สดเล่นซื่อๆ นะครับ ขออนุญาตเช็คระบบกล้องครับ อยู่บุรีรัมย์ฝนตกครับ แล้วก็บุรีรัมย์ฝนบ่ตก สุรินทร์บ่ตก พยัคฆ์ฝนตกครับ กำลังฮอดพยัคฆ์ฝนตกนะครับ แล้วก็เป็นจั่งใดบุครับ เป็นช่วงๆ เป็นหลินหุ้ยนี่บ่ครับ มื้อนี้นะครับ ผมมันมาสงสัยคักแท้ครับ มันคือเป็นนั่น บ่เปิดค่าการมองเห็น ป๊าด คนติดตาม 274,000 คนนี่ คนเปิดค่า engagement แค่ 10 คนนี่ แสดงว่าปิดมากมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่มันเขาว่าผมมัน ไอ้หยังก่อ สิขายช่องยูทูบบ่ เขาเจ้าก็เลยปิดค่าการมองเห็นติ คนก็เลยเซาติดตามตินะครับ จั่งใดนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าตอนนี้นะครับ ยูทูบก็บ่ค่อยเปิดค่าการมองเห็นนะครับ แล้วก็ลงคลิปไปคนก็บ่เบิ่งนะครับ แต่ว่าบัดนี้ลงคลิปลงยูทูบคนเบิ่ง 400-500 คนเบิ่งบ่เกิน 1,000 นะครับ ลงไปในเพจคนเบิ่งเป็นแสน เป็นล้านครับ หลักแสนหลักล้านนะพี่น้อง สงสัยนะครับ นะครับ แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่ทางยูทูบติดต่อเข้ามา แต่บ่รู้ว่าของแท้ของปลอมครับ เข้ามาถามว่าอยากให้เป็นที่ปรึกษาจั่งซี้แหมครับ อิหยังสักอย่างหนึ่งน่ะ หรือไปกดอิหยังผิดพี่น้องนะครับ มันเลยเฮ็ดให้ เอิ้นว่าปิดค่าการมองเห็นบ่ หรือว่าไปเข้าร่วมกับพาร์ทเนอร์อยู่พี่น้อง ก็เลยสงสัย มันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดคลิปแล้วคนบ่เห็นครับ เดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งหลังบ้านแล้วว่าเป็นใดแน่ครับ ผมแค่นี้แหละพี่น้องนะครับ บ่มีคนเบิ่งนะครับ